Seed Insomnia.
ดีเจอ้น The Barrier เผ่าพันธุ์นักล่าผู้ฝ่าทุกขวากหนามจนค้นพบพลังแห่งการปัดป้อง
และนี่คือรักจับใจนะครับหนึ่งผลงานจากบี้สุกฤษฎิ์นะฮะเรียกว่าเป็นซิงเกิลที่โห เรียกว่าปล่อยมาแต่ละครั้งนี้เรียกว่า dance กระจายจริงๆนะครับตอนนี้ก็ขอต้อนรับนะฮะคุณผู้ฟังทุกท่านเลยนะครับเข้าสู่ Seed 97.5 FM ของเรานะครับกับช่วงนี้เลย Seed Insomnia นั่นเอง ยังคงอยู่กับผมนะครับ DJ อ้นอัตพงศ์อัตกิจกุลนะครับ ว้า แน่นอนว่าอยู่กันยาวเลยนะฮะ3ชั่วโมงเต็มนะครับตั้งแต่ตี 3นะฮะถึง6โมงเช้านะครับเหมือนเดิมเลยใครอยากฟังเพลงอะไรนะครับ4111975ส่งเข้าไปได้เลยนะครับแน่นอนว่าพรุ่งนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งวันใหม่นะครับแล้วก็เหลือแค่อีกแค่วันเดียวนะฮะพวกเราเอง SeedSeven นะก็จะต้องเตรียมตัวนะครับกับ Seed Show นะครับครั้งที่80ของเราแล้วด้วย นะครับคาดว่าเร็วมากเลยนะครับก็จะขนทัพศิลปินไปแม้ว่าพี่บี้ไม่ไปนะครับครั้งนี้นะฮะกับ The Star แต่ว่าแน่นอนว่าจะส่งรุ่นน้องนะกับ The Star 8 แล้วก็ยังมี น้องนทด้วยนะครับเรียกว่ามาร่วมความสนุกกับเราด้วยนั่นเองนะฮะ ไปเจอกันได้เลยนะครับเสาร์ที่จะถึงนี้แล้วนะครับที่โคราชนั่นเองนะครับเรียกว่าชาว Seed นะฮะจังหวัดใกล้เคียงนะครับยังไงก็สามารถไปร่วมสนุกกันได้นะครับรับรองว่าโอ้โหความมันเรียกว่าอัดแน่นเอียดเลยนะครับแต่ว่าแน่นอนฮะต้นชั่วโมงนะครับผมมีอีกหลายเพลงนะฮะเรียกว่าจาก Request ด้วยนะครับรวมๆกันนะครับมามอบให้คุณผู้ฟังนะครับตอนนี้ก็ยังมี จะรู้ว่ารักเธอนะครับจากมัดหมี่นะครับแต่ว่าตอนนี้ฮะยังมีหนึ่งผลงานฮะเพลง Deck เพลง Next นั่นเองนะครับจาก Dave นะครับ featuring กับ Enrique ด้วยนะครับยังไงเหมือนเดิมเลยอยากฟังเพลงอะไรนะครับ4111975ส่งเข้ามาได้เลยนะครับ และนี่คือคิดถึงนะฮะจากหนุ่มเรียกว่าหล่อขั้นเทพเลยคือหนุ่มโดมปกรณ์ลำนั่นเองนะฮะ ก่อนหน้านี้นะครับยังมีผลงานจากค็อกเทลด้วยนะครับกับสาวเซี่ยงไฮ้แล้วก็อีกหนึ่งเพลงนะที่คน request มาเยอะมากเลยนะครับทาง 4111975 ก็คือความรักดีๆอยู่ที่ไหนนะครับจากหนุ่มพีทพีระนั่นเองนะครับแล้วก็ยังมีอีกหนึ่งศิลปินนะครับที่เคยมาร่วมรายการ The Camp กับเราด้วยนะฮะเรียกว่าโอ้โหมันมากเลยคือ Funky Burger นะครับกับสักนาทีแล้วก็สุดท้ายเลยกับกะลานาฬิกาของคนรักกันนั่นเอง เอาละฮะผมขอเล่าเรื่องดีๆที่โอ้ไม่จะพูดไง เป็นเรื่องที่ได้บอกว่า ชายหนุ่มหลายคนอาจจะโอ้โหใฝ่ฝันนะครับว่าอยากจะให้มีเรียกว่ากิจกรรมทางการตลาดอย่างนี้เกิดขึ้นนะครับที่กรุงเทพหรือว่าที่ประเทศไทยของเราบ้างนะครับมันเป็นการที่ เรียกว่าเรียกลูกค้าได้ดีมากเลยนะครับสำหรับห้างสรรพสินค้านะครับที่เยอรมันนั่นเองเพราะว่าเขามีการนะครับจัดโปรโมชั่นนะฮะ ให้ช็อปฟรีแน่นอนว่าของฟรีเนี่ยใครใครก็ชอบนะครับแต่ว่าต้องจำไว้อย่างหนึ่งว่าฟรีจริงๆมันไม่มีในโลกนะครับ ฟรีครั้งนี้แต่ว่าเราต้องมีของมาแลกเขาคือการแก้ผ้าช้อปปิ้งเอ้ย น่าสนใจ <laughs> นะฮะถ้าเกิดพูดถึงว่าถ้าเกิดว่าอยากได้ของฟรีเนี่ยอยากมาช้อปปิ้งฟรีนะครับแต่คุณต้องแก้ผ้าเข้าไปในร้านนะฮะแล้วก็ เลือกของได้ตามใจชอบเนี่ย มันก็น่าคิดเหมือนกันนะว่าเราจะกล้าหรือเปล่า นะครับแต่ว่าผมมั่นใจว่า ด้วยความที่เป็นฝรั่งเนี่ย ผมว่าเรื่องนี้เขาคงไม่ค่อยซีเรียสนะครับเนี่ยถ้าพูดถึงของฟรีต้องบอกว่าจะไม่มีใครที่ไม่ชอบผมมั่นใจว่าชอบทุกคนแหละแล้วก็มันเลยเหตุแล้วว่ามีการปิ๊งไอเดียขึ้นมานะครับเขาบอกว่าเจ้าของร้านซูเปอร์มาร์เก็ตแห่งหนึ่งนะครับในเมือง ซือแดลือกัมทางเขตฟรีเซียนะครับซึ่งเป็นพรมแดนระหว่างประเทศเยอรมันและก็เนเธอร์แลนด์นะครับหรือฮอลแลนด์นั่นเองนะฮะได้ออกแคมเปญก็เรียกว่าโอ้โหแคมเปญ ไม่รู้จะพูดไงไม่รู้คิดได้ยังไงเลยว่าครีเอทีฟเจ๋งมากคือแก้ผ้าช็อปฟรีนั่นเองนะครับ แต่ว่ามันผ่านมาแล้วเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับคือวันที่16มิถุนายนนั่นเองนะครับทั้งนี้ก็เพื่อเป็นการฉลองเปิดสาขาใหม่ของร้านนะครับก็เขามีการเผยนะครับบอกว่าแคมเปญเนี่ยนะฮะเรียกว่าทางร้านเนี่ยจะให้สิทธิ์เพียงผู้สมัครใจนะครับเรื่องผ้าล่อนจ้อนเป็นชุดวันเกิดนั่นเองนะฮะแค่100คนแรกเท่านั้นนะครับโดยพวกเขานะฮะจะมีสิทธิ์เข้าไปเดินเลือกของนะฮะเรียกว่าหย่อนลงในรถเข็นของคุณเนี่ยแล้วกลับบ้านไปได้ฟรีๆเลยนะครับแต่ว่ามีข้อแม้นะฮะว่าของที่หยิบฉวยมันเนี่ยจะต้องมีราคานะฮะรวมกันแล้วไม่เกิน270ยูโรหรือว่าราวๆ 15,000 บาท ซึ่งสำหรับผมนะการไปช้อปปิ้งหรือว่า ซื้อของพวกในร้าน ที่เป็นร้านซูเปอร์มาร์เก็ตอะไรอย่างเงี้ย ไม่มีทางที่ผมจะจ่ายเงินเกินโอ้โหถึงหมื่นอ่ะอย่างมากสุดเลยก็ประมาณ 2,000 นี่คือมากจริงๆเลยนะอันนี้ล่อเป็นหมื่นครับคือก็คุ้มอ่ะแต่ว่าคุณกล้าหรือเปล่าเท่านั้นแหละมันไม่ใช่เวทีการประกวดอะไรสักอย่างนะ <laughs> นะฮะแต่ก็เรียกว่าถ้าเกิดว่าใจกล้าก็ได้นะนะฮะเรียกว่าถึงแม้ว่าจะมีข้อจำกัดอย่างนี้นะครับแต่ว่าปรากฏว่ามีผู้เรียกว่าผู้คนนะครับให้ความสนใจกันล้นหลามเลยนะครับแน่นอนว่าเขาบอกว่าจริงๆเนี่ยเจ้าของร้านเนี่ยเขาบอกว่าเขาตั้งใจที่จะกระตุ้นยอดขายอยากจะให้มีคนเนี่ยเดินเข้ามาในร้านเรียกว่าดึงดูดให้รู้สึก โอ้โหมีคนเยอะจังอะไรอย่างเงี้ยให้ดูคึกคักอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเขาเล็งไว้ตอนแรกประมาณ 10-20 คนแต่เอาเข้าจริงๆครับมาออกันกว่า250คนเลย มันแหงอยู่แล้วเลยครับถ้าผมอยู่ละแวกนั้นผมคงเป็นหนึ่งในนั้นแหละฮะไม่ต้องสงสัยเลยนะครับมั่นใจว่าใครๆก็คงอยากเห็นแหละนะฮะแล้วเรียกว่างานนี้นะครับนอกจากที่คุณลูกค้านะครับในชุดวันเกิดเนี่ยเข้ามาเดินช้อปปิ้งฟรีแล้วนะครับยังต้องเรียกว่าขอแรงคุณตำรวจมาด้วยเพราะว่ากลัวจะมีเหตุจราจร กลัวอดใจไม่ไหว <laughs> นะฮะต้องเรียกว่าป้องกันความวุ่นวายที่อาจจะเกิดขึ้นนะฮะมีการเรียกว่าจัดคิวด้วยนะครับว่าจะให้เข้าทีละกี่คนนะฮะแล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยคนที่จะมาช้อปปิ้งเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นเขาเรียกอะไรอะชาวดัตช์นะครับที่ข้ามพรมแดนมานะครับมาช็อปสินค้าแล้วก็สิ่งที่เขาเรียกว่า ซื้อไปมากสุดเลยก็คือพวกเครื่องดื่มผสมแอลกอฮอล์นั่นเอง เพราะว่าอย่างหนึ่งคือเขาบอกว่าที่เนี่ยมันขายถูกกว่าฝั่งเยอรมันนะครับเรียกว่าถูกกว่าประเทศตัวเองนะครับก็เลยเรียกว่าซื้อไปกักตุนเลยคิดดูดิ 10,500 บาทถือว่าเยอะมากเลยนะบางคนอาจจะซื้อไปแล้วไปเก็งกำไรก็ได้นะครับอาจจะไปขายต่อพอตอนขายต่อปุ๊บลูกค้าจะเดินมา คุ้นๆนั่นเราอะ เหมือนเคยเห็นที่ไหน <laughs> อาจจะได้เลยเคยแอบส่องดูอยู่หรือเปล่านะครับก็เรียกว่าเป็น เรียกว่าการตลาดละกันนะฮะการตลาดที่แปลกๆนะครับที่ยังมีอยู่บนโลกนี้นะครับเอามาฝากกันละกันมาแชร์ไอเดียถ้าเกิดว่าใครสนใจนะฮะก็ จัดก็ดีผมก็จะได้ไปดู <laughs> อาจจะไปแอบส่องอยู่แถวนั้นนะฮะไม่ต้องแปลกใจได้เลยนะครับเอาละฮะตอนนี้นะครับเข้าสู่ท้ายชั่วโมงแล้วนะครับหลังเบรกแน่นอนว่ายังมีหนึ่งเพลงรอคุณอยู่นะฮะจากเฟย์ฟางแก้วอีกหนึ่งเพลงที่คน request มาเยอะนะครับกับถามไม่คิดนะครับชั่วโมงหน้านะฮะยังคงอยู่กับผมดีเจอ้นอัตพงศ์อัตกิจกุลเหมือนเดิมเลยนะครับอยากฟังเพลงอะไร 4111975 ส่งเข้ามาได้เลยนะครับ
ดีเจอ้น The Barrier เผ่าพันธุ์นักล่าผู้ฝ่าทุกขวากหนามจนค้นพบพลังแห่งการปัดป้อง
กลับมาแล้วนะครับกับต้นชั่วโมงที่2นะครับกับผมดีเจอ้นอัตพงศ์อัตกิจกุลนะครับแน่นอนว่าเมื่อช่วงประมาณค่ำคืนนะฮะของเมื่อวานละกันเมื่อวานวันพุธนะฮะ พวกเรานะครับเรียกว่าดีเจซี้ดนะฮะก็เรียกว่าเป็นตัวแทนนะครับได้ไปมอบแสดงความยินดีนะครับเรียกว่าไปที่งานสยามดาราอวอร์ดด้วย ดาราเอียดเลยนะครับเยอะแยะมากมายนะครับแน่นอนว่าโอ้โหเราไปรู้สึกว่าเพลินเลย <laughs> เราดีเจซี้ดแต่ละคนเรียกว่ามีความสุขกันทั่วหน้าเลยนะครับแล้วก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับกับเหล่าศิลปินดาราทุกท่านเลยที่ได้รางวัลไปด้วยนะครับ ทุกท่านเองก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งนะฮะในวงการบันเทิงที่เรียกว่าหลายคนเองเรียกว่ายอมรับเลยไม่งั้นคงไม่ได้รางวัลอันทรงเกียรตินี้แน่นอนนะครับยังไงก็ขอแสดงความยินดีด้วยแล้วกันแต่ที่อย่างหนึ่งที่ผมสังเกตได้เลยคือผมเพิ่งเคยได้เห็นพี่เบิร์ดธงชัยตัวจริงๆ ได้มีโอกาสถือว่าโอ้โหรู้สึกดีมากเลยนะครับเรียกว่าเป็นขวัญใจไอดอลตั้งแต่สมัยเด็กๆเลยนะฮะตอนนี้โอ้โหตัวจริงยังหล่อมากสมัยตอนเด็กเป็นยังไงตอนนี้ยังเป็นอย่างนั้นนะครับเรียกว่าหล่อจริงๆนะครับโอ้โห ขอตบมืออีกครั้งเลยชอบมากเลยคนนี้ไอดอล เรียกว่า เวลาออกซิงเกิลอะไรมานะครับดังแล้วก็ฮิตติดหูนะฮะคนไทยทั้งประเทศเลยนะครับเอาถ้าต้นชั่วโมงดีๆอย่างนี้นะครับผมมีเพลงนะครับจาก ฟากของ The Star 8 ด้วยนะฮะคือสาว Smile นั่นเองนะครับผมมั่นใจว่าหนุ่มๆหลายคนคงรอซิงเกิลของเธอมานานแล้วนะฮะแน่นอนว่ามีเพลงจากเรียกว่า เพื่อนๆนะครับในรุ่นเดียวกับเธอเนี่ยเรียกว่าเรียกปล่อยแล้วก็ตอนนี้กำลังไต่อันดับมาเรื่อยๆแล้วไม่ว่าจะเป็นของหนุ่มโดมเดอะสตาร์นะครับคำอธิษฐานด้วยน้ำตานะครับหรือว่าจะมีจากแกงส้มนะครับรักเธอ 24 ชั่วโมงนะครับแน่นอนว่ายังมีอีกหลายคนเลยซึ่งตอนนี้ก็กำลังทยอยกันมานะครับก็ตอนนี้ก็ต้องมาลุ้นกันละกันสำหรับแฟนคลับนะฮะถ้าเกิดว่าชอบก็อย่าลืมโหวตกันมาเยอะๆละกันนะครับเพื่อเพลงของน้องสมายนะฮะจะได้ติดอันดับด้วยนะครับกับรอคำว่ารักนั่นเองนะครับแล้วก็ยังมีหนึ่งผลงานนะฮะจากไทเทเนียมด้วยนะครับ Thank you for loving me นะครับ featuring กับสาวสุดเท่นะครับ Dinofin เลยนะครับซึ่งแน่นอนว่าวันเสาร์ที่ถึงนี้นะฮะก็จะถึงคอนเสิร์ตใหญ่นะครับของเธอแล้วนั่นเอง เรียกว่าครั้งนี้เธอตั้งใจมากเลยนะครับตอนที่เธอเองได้มีโอกาสมาที่คลื่นนะฮะแล้วก็มาโปรโมทคอนเสิร์ตของเธอต้องบอกว่าเธอ ใส่ใจทุกรายละเอียดจริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็น เรื่องแสงที่อยู่บนเวทีการ perform หรือไม่จะเป็นเรื่องของ เรียกว่าอะไรอ่ะการแต่งกาย costume สีผมทุกอย่างเลยนะครับแล้วก็มีการเลือกเพลงที่เธอคัดสรรมาแล้วนะฮะที่เรียกว่าโอ้โหทุกอย่างเลยเรียกว่าเธอลงไปทุกรายละเอียดจริงๆนะครับกับครั้งนี้เลยนะกับคอนเสิร์ตใหญ่นะครับ Magic of the Night Concert นะฮะแน่นอนว่าจะจัดขึ้นนะครับในวันเสาร์นะครับที่ 23 มิถุนายนนี้นะฮะณ Impact Arena เมืองทองธานีนะฮะย้ำอีกครั้งหนึ่งนะฮะกับคอนเสิร์ตนะฮะ Dinofin Magic of the Night Concert นะครับจะจัดขึ้นครั้งเดียวรอบเดียวเท่านั้นนะครับแน่นอนว่าแฟนๆนะครับสามารถไปติดตามมันได้เลยนะฮะบัตรก็แน่นอนยังขายอยู่นะครับอยากได้มีหลายราคานะครับไปติดตามกันได้เลยนะฮะเอาล่ะตอนนี้ก็มีหนึ่งเพลงด้วยนะครับที่ยังรอคุณอยู่จากสาวเสียงดีหรือว่าเสียง โอ้โหเสียงเธอเทพมากเลยนะครับสาวโรสลินทิพย์นั่นเองนะครับกับคนดื้อรั้นนะฮะแน่นอนเลยครับอยากฟังเพลงอะไรนะครับ 4111975 ส่งเข้ามาได้เลยนะครับ ว้าวนะฮะและนี่ก็คืออีกหนึ่งผลงานเพลงนะฮะจากเรียกว่าสาวๆที่ เอวพลิ้วเลยทีเดียว <laughs> หลายคนเรียกว่าผู้ชายนะครับส่วนมากเลยนะครับน่าจะจำพวกเธอได้ดีนะฮะก็คือ ซิสตานั่นเองนะครับกับ Alone นั่นเองนะครับเป็นซิงเกิลล่าสุดเลยของเธอนะครับแล้วก็ยังมีหนึ่งผลงานเพลงจากซิงเกิลล่าสุดด้วยนะครับของสาวกี่พันปีดีนะครับเรียกว่ายังไงเธอก็ยังสวยอย่างนั้นเลยนะครับคือสาวมาชานั่นเองนะครับกับ App Story นะฮะซึ่งเพลงนี้แน่นอนว่า ตอนนี้ก็เรียกว่าแผ่วแล้วก็หลุดไปจากอันดับของเราแล้วนะครับแต่ว่าต้องบอกว่าตลอดที่อยู่ในอันดับเนี่ยอยู่มานานมาก เป็นเพลงที่อีกหนึ่งเพลงนะฮะที่หลายคน request มาเยอะมากเลยนะครับกับ App Story นะครับก่อนหน้านี้นะฮะมีผลงานจากพี่ลุลาด้วยนะครับฤดูความรักผลินะครับแล้วก็ Good Afternoon นะครับกับรักล้านใหม่แล้วก็จากหนุ่มเสียงดีเสียงนุ่มคนนี้นะครับที่ชัยเดชนะฮะกับฝันไปนั่นเองนะครับ เอาละฮะตอนนี้ก็เรียกว่าเวลาล่วงเลยมาเยอะแล้วฮะหลังเบรกนะครับก็ยังมีเพลงรอคุณอยู่นะฮะจากหนุ่มเสียงดีคนนี้เรียกว่ามากมากความสามารถด้วยนะครับซึ่งแน่นอนว่าเขากำลังจะมีคอนเสิร์ตนะครับในเร็ววันนี้นะครับกับหนุ่มโตศักดิ์สิทธิ์เวชสุภาพรนั่นเองนะฮะว่า รู้สึกว่าจะเป็นวันนี้นะครับรู้สึกว่าเขาเองก็ได้เข้ามาด้วยนะครับได้มาฝากคอนเสิร์ตของเขาด้วยนะครับยังไงถ้าเกิดว่าใครเป็นแฟนคลับนะฮะสามารถติดตามได้เลยนะครับเอาละฮะกับเพลงนี้เลยไม่จำเป็นนะครับส่วนชั่วโมงหน้านะครับยังคงอยู่กับผมนะครับดีเจอ้นอัตพงศ์อัตกิจกุลเหมือนเดิมเลยนะฮะอยากฟังเพลงอะไร 4111975 ส่งเข้ามาได้เลยนะครับ
ดีเจอ้น The Barrier เผ่าพันธุ์นักล่าผู้ฝ่าทุกขวากหนามจนค้นพบพลังแห่งการปัดป้อง
กลับมาแล้วนะครับกับชั่วโมงสุดท้ายนะฮะกับผมดีเจอ้นอัตพงศ์อัตกิจกุลนะครับแน่นอนว่าขอฝากช่องทางการติดต่อหน่อยละกันนะครับสำหรับใครนะฮะที่อยากจะเรียกว่าติดตามความเคลื่อนไหวนะครับของคลื่นของเรา Seed 97.5 FM นะฮะสามารถติดตามได้นะครับทาง Facebook ก็ได้แล้ว นะครับเข้ามาเลยนะที่ www.facebook.com/iamseed นะครับหรือว่าจะเป็นทาง Twitter ก็ได้นะครับที่ @iamseed97.5 นะครับส่วนอันนี้กำลังฮิตเลยนะครับทาง Instagram นะครับก็จะอัปเดตเลยว่าเฮ้ยตอนนี้มีศิลปินคนไหนมาเยี่ยมเยือนนะฮะคลื่นของเราบ้างหรือว่าทาง DJ มีกิจกรรมอะไรนะฮะที่เรียกว่าไปสังสรรค์ที่ไหนบ้างไปเรียกว่าไปร่วมงานที่ไหนบ้างนะครับก็สามารถ search มาเลยนะฮะที่ Seed M c o t นั่นเองนะครับเอาละฮะต้นชั่วโมงนะครับผมมีผลงานเพลงที่หลายคน request มาเยอะมากเลยนะครับทาง 4111975 นะฮะมีบอกว่าส่งให้คนนู้นบ้างคนนี้บ้างนะครับเรียกว่าเพลงนี้กำลังฮิตฮอตมากเลย ต้องบอกว่าเริ่มต้นนะฮะตอนนี้ก็คงเป็น ประเด็นที่ซาลงแล้วแหละแต่ว่าช่วงนี้เปิดบ่อยบ่อยเพราะว่าน้องคนนี้เลยน้องแว่นนั่นเอง นะครับน้องแว่นคนนี้นะครับเรียกว่าทำให้หลายๆคน เรียกว่าเหล่าดาราเซเลบศิลปินหลายคนนะฮะพูดถึงเป็น Talk of the Town เลยแล้วก็ยังมีการนำมา Copy เลียนแบบอีกด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นพี่เบนชลาทิศก็ตามนะครับหรือว่าจะเป็นทางโกตีอารัมบอยนะครับก็ยังมาโอ้โหมาเรียกว่ามา cover ใหม่นะครับสำหรับน้องแว่นคนนี้นะฮะก็คือเสียใจแต่ไม่แคร์นั่นเองนะครับจากหวายนะครับแล้วก็อีกหนึ่งผลงานเพลงนะฮะเป็นซิงเกิลแรกโอ้โหแรกจริงๆในชีวิตของเขาเลยนะครับแล้วก็เขาเองก็จะได้มีโอกาสไปร่วมซีโชว์กับเราด้วย ก็คือหนุ่มฮั่นเดอะสตาร์นั่นเองนะครับกับเพลงบิดนะครับเป็นเพลงแนวแดนซ์เลยนะครับยังไงถ้าเกิดว่าอยากฟังเพลงอะไรหรือว่าอยากแนะนำเพลงอะไรนะครับแนะนำมาได้เลยนะครับทาง 4111975 ครับ แน่นอนเลยนะครับว่าอีกแค่1วันเท่านั้นนะครับไม่นานเกินรอนะฮะเรียกว่า The Seed Show นะครับคอนเสิร์ตเพื่อคนทั้งประเทศครั้งที่ 80 นะครับก็จะได้เกิดขึ้นแล้วนะครับซึ่งครั้งนี้นะฮะ Seed ของเราจะขึ้นไปถึงอีสานเลยนะครับเรียกว่าไปกันที่จังหวัดนครราชสีมา หรือโคราชนั่นเองนะฮะแล้วก็เรียกว่าขนเหล่าศิลปินไปมากมายเลยนะครับทั้งสองฟากบิ๊กโอ้โหไม่ว่าจะเป็นทางฝั่ง The Star 8 กับทางด้าน F8 นะครับไม่ว่าจะเป็นนทพนายังกูลโดมฮั่นจาก The Star 8 นะครับมีต้นเต๋าคชาจาก F8 ด้วยแล้วก็มีทางหนุ่มไอซ์รันยู Instinct People Yoki Playboy แล้วก็ The Moose ด้วยนะครับแน่นอนว่าชาวโคราชแล้วก็ชาว Seed จังหวัดใกล้เคียงนะฮะเรียกว่าพอได้ยินเสียงผมครั้งนี้แล้วเรียกว่าเตรียมตัวกันให้ดีเลยครับเตรียมตัวไป Seed กันได้เลยนะฮะในวันเสาร์ที่ 23 มิถุนายนนี้นะครับที่ MCC Hall The Mall นครราชสีมานะครับแล้วก็ไป สามารถไปรับบัตรฟรีก่อนได้เลยนะครับในวันที่ 21 แล้วก็ 22 มิถุนายนนะฮะก็ตั้งแต่วันนี้เลยนะครับส่วนวันพรุ่งนี้แน่นอนว่าเจอผมแน่นอน พรุ่งนี้นะฮะเรา DJ SeedSeven นะครับเรียกว่าจะไปแจกตั๋วเลยนะฮะแจกบัตรฟรีเลยนะครับเรียกว่าจากมือต่อมือเลยนะครับตั้งแต่เวลาบ่าย 2 โมงถึง 6 โมงเย็นนะฮะสามารถไปเจอกันได้นะครับบริเวณ City Walk นะฮะชั้นใต้ดิน The Mall นครราชสีมานะครับและแน่นอนว่าสำหรับ The Seed Show Audition ครั้งนี้นะครับ Seed ได้รับเกียรตินะฮะจากคุณกบ Big Ass ด้วยนะครับมาเป็นกรรมการตัดสินนะฮะผลงานของน้องๆที่มีผลงานสุดซี้ดกันอีกด้วยเดี๋ยวเรามารอลุ้นกันละกันนะครับว่าจะมีใครนะครับที่สามารถเข้ารอบแล้วก็ได้โชว์บนเวทีเดียวนะฮะกับศิลปินระดับประเทศบ้างโอ้โห ไม่ธรรมดานะครับรับรองเลยว่างานนี้ชาว Seed จะได้มันซี้ดทั้งโคราชไปอย่างพวกเขาแน่นอนนะครับช่วงนี้ขอขอบคุณด้วยนะครับสำหรับรถจักรยานยนต์ Yamaha TTX หัวฉีดอัจฉริยะ One to Call จาก AIS ชีวิตอิสระในแบบคุณบะหมี่ชงกึ่งสำเร็จรูปควิกแสบแสบเข้าเส้นเครื่องดื่มกระทิงแดง Dance Moisturizing Cologne และ Tree Broadband ครับ แหมตอนเช้าๆนะฮะตอนนี้ก็ใกล้จะ 6 นาฬิกาแล้วด้วยนะครับก็เรียกว่าฟังเพลงเพราะๆไปเลยนะครับแล้วก็ยังมีซิงเกิลใหม่ของศิลปินด้วยนะฮะอีกหลายท่านเลยที่เรียกว่าเปิดให้ฟังตอนช่วงเช้านะครับและนี่คือผลงานเพลงนะฮะจากนัตตี้นะครับรักมากเท่าไหร่ใจเจ็บเท่านั้นนะครับก่อนหน้านั้นมีผลงานจากสอนกับเพลงดินนะครับแล้วก็ยังมี Windy Smile นะครับยิ่งกอดยิ่งไกลนะครับแล้วก็มีอีกหนึ่ง request ที่คนขอมา เยอะมาก และผมก็ภูมิใจเสนอนะฮะเพราะว่าเป็น Seed นะฮะ New Entry นะครับเรียกว่าเป็นโอ้โหเพลงใหม่ล่าสุดเลยนะครับประจำอาทิตย์นี้นะฮะและแน่นอนว่าพอเข้ามาใหม่ปุ๊บก็เรียกว่าเป็น highest เลยเรียกว่าขึ้นมาสูงสุดเลยนะครับก็คืออันดับที่ 9 นั่นเอง บน Seed Chart Top 20 ของเราด้วยนะครับกับเพลง 2 ของเก้าอี้ไม้นะฮะเพลงนี้นี่เปิดทีคนเฮทีเลยนะครับ นะฮะก็เรียกว่าเป็นเพลงที่เพราะเพลงหนึ่งนะผมมั่นใจว่าโอ้โหคงน่าใช้เวลาอีกไม่นานนะครับน่าจะไต่อันดับขึ้นไปได้สูงเลยทีเดียวนะครับก่อนหน้านี้ก็มีอีกหนึ่งเพลงนะครับเป็นซิงเกิลล่าสุดเลยนะฮะหลังจากที่หายไปนานนะฮะกับพี่ๆวง Blackhead นั่นเองนะครับกับสวยจริง เรียกว่ามีการประยุกต์นะฮะกลับมาครั้งนี้มีเอาเรียกว่าดนตรีแบบ dubstep มารวมด้วยนะครับเรียกว่ามีการประยุกต์ให้รู้สึกว่าดนตรีทันสมัยด้วยแต่ก็ยังคงความมีกลิ่นอายของพี่ๆวง Blackhead อยู่นะครับแน่นอนว่าตอนนี้เขามีการรับสมัครนะฮะนางเอก MV นะครับ ซิงเกิลต่อไปด้วย ไม่ใช่ว่าแบบเฮ้ยเรารู้สึกว่าเราเป็นผู้หญิงเราน่ารักเราไปสมัครไม่ใช่เขาจะมีการสมัครเรียกว่ามีการกำหนดกฎเกณฑ์อายุอาจจะมีสัดส่วนด้วยหรือเปล่า น่าสนใจนะครับเพราะว่าแต่ละคนอย่าง MV ของตัวเนี้ยสวยจริงเนี่ยที่เพิ่งปล่อยมาเขาต้องคัดมาจากเรียกว่าการแต่งเพลงเขาเนี่ยเขาแต่งมาจากนางแบบนะครับ คือเขาเลือกนางแบบมาก่อนเลยนะครับ4คนนะฮะแล้วก็ค่อยมาแต่งเพลง มีการเรียกว่ามี inspiration มีแรงบันดาลใจนะฮะในการแต่งเพลงมาจากนางแบบ ชอบตรงนี้แหละนะฮะพี่ๆไม่ธรรมดาเลยนะครับก็เรียกว่าติดตามแล้วกันเพลงนี้กลับมาครั้งนี้น่าจะโอ้โหเรียกว่าน่าจะตูมตามเลยทีเดียวนะครับสำหรับพี่ๆวง Blackhead นะครับกับค่ายใหม่ด้วยนะครับอ่ะแน่นอนนะตอนนี้ก็เรียกว่าล่วงเลยมาแล้วนะครับเข้าสู่ท้ายชั่วโมงแล้วนะครับยังไงก็ผมขอทิ้งท้ายหนึ่งเพลงแล้วกันนะฮะจาก Suburban นะครับมอเตอร์ไซค์ยามเธออยาก ยากยากยากสิยากไม่ใช่อยาก <laughs> ไปไหนแล้วมอเตอร์ไซค์ยามเธอยากนะฮะจาก Suburban นะครับแน่นอนว่าเป็นหนึ่ง request นะฮะที่หลายคน ขอมาเยอะมากเลยนะฮะทาง 4111975 นะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งวงนะครับที่ทางพี่โดมปกรณ์ลำไปเห็นจากการแสดงสดนะครับแล้วก็รู้สึกว่าชอบมากก็เลยเรียกว่าชวนมาเล่นดนตรีเลยนะครับ เป็นหนึ่งวงจากเชียงใหม่นะครับตอนนี้ก็เรียกว่าเริ่มจะประสบความสำเร็จแล้วนะครับยังไงก็ทิ้งท้ายด้วยเพลงนี้ด้วยละกันนะฮะหลังเบรกนะครับแน่นอนว่าตอนนี้ก็หมดเวลาแล้วนะครับสำหรับผมดีเจอ้นอัตพงศ์อัตกิจกุลแล้วนะฮะเจอกันอีกทีก็ช่วงอาทิตย์วันอาทิตย์เลยนะครับจะมีช่วงตอน Nationwide นะครับเรียกว่าจะมารายงานชาร์ตมาลุ้นกันละกันนะฮะว่าสัปดาห์ต่อไปนะครับเรียกว่าอันดับของเพลงนะครับบน Seed Chart Top 20 ของเราจะเป็นยังไงจะมีเพลงไหนที่ขึ้นหรือว่าลงหรือว่าเป็น New Entry บ้างนะครับก็มาลุ้นกันได้เลยนะฮะแต่ที่สำคัญขาดไม่ได้เลยนะครับวันเสาร์ที่ถึงนี้นะครับเล่นโอ้โห ศิลปินมาเยอะมากเลยนะครับกับ Seed Show ครั้งนี้นะครับเรียกว่ามาเจอกันได้เลยนะที่โคราชนะครับเรียกว่าชาว Seed นะฮะจังหวัดใกล้เคียงเรียกว่าสนใจนะครับเรียกว่ามาเลยไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะฮะเพราะว่าอยากจะให้มาเจอทั้งทีนะครับเพราะว่านานๆทีศิลปินระดับประเทศขนาดนี้นะครับจะขนทัพไปหาคุณเองนะครับเรียกว่าเตรียมตัวเตรียมใจเตรียมเท้ากระโดดให้สูงนะครับแล้วก็เตรียมความมันให้เต็มที่ไป Seed ให้เต็มที่เลยไปเจอกันได้เลยที่โคราชเสาร์นี้นะครับแต่ว่าวันนี้ดีเจอ้นต้องลาไปก่อนแล้วนะฮะขอกล่าวว่า อรุณสวัสดิ์นะคะชาว Seed ทุกท่านสวัสดีครับ